สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันพุธที่ สิบสอง นะคะ วันพุธที่ สิบสอง นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปไหนก็ฝากกดถูกใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแนวทางหวยนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เอาไปพิจารณาเผื่อตรงใจกับสูตรของทุกคนนะคะ แล้วก็เลขในใจเนาะ มาดูกันค่ะ เลขเด่นนะคะ เลขเด่นแอนให้ไปที่หนึ่ง สอง สามนะคะ งวดนี้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอีกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ วิ่งลูดแอดให้หนึ่ง สองนะคะ วิ่งลูดให้หนึ่ง สองค่ะ ใครชอบหนึ่ง สามไปหนึ่ง สาม ใครชอบสอง สามไปสอง สามนะคะ แอดจะให้ตัวหน้าอย่างนี้ทุกงวดนะคะ ทุกรอบ แอดจะให้วิ่งลูดแค่สองตัวนะคะ ใครชอบสามตัวก็ลูดได้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันจันทร์มันก็เข้า ตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังค่ะ สองกับสี่นะคะ ถ้ายังไงมาก็ขอให้มีหนึ่ง สองมานะคะ สายลูดจะได้ ได้เฮกันเนาะ ช่วงนี้แอดเจาะไม่เข้านะคะ ช่วงนี้เจาะไม่เข้าเลย หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ ตัวเจาะของ วันพุธ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 สี่ สาม ห้า ค่ะ ตัวเจาะตามตูดอีกแล้วนะคะ แต่แอดกลัวมันไปนู่นค่ะ กลัวไปตัวเจาะของงวดวันจันทร์ค่ะ ตามตูดทุกรอบเลยค่ะ ตัวเจาะออกออกตัวรอบนี้ทุกรอบเลยค่ะ เจ็บฟันนะคะ เจ็บฟันลิ้นพันกันอยู่เนี่ย มาดูในตารางนะคะ ในตารางงวดก่อนนี้ตารางแตกสามตัวนะคะ งวดนี้ก็ขอให้แตกอีกนะคะ ขอให้แตกในตารางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปจับเอาเด้อ แอดไม่ได้จับให้หมดค่ะ แอดมีแต่แทนค่าให้นะคะ จับตามสูตรนะคะ เอาในตารางมี เก้า หก ห้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง นะคะ เก้า หก ห้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง นะคะ จับตามสูตรแปดชุดนะคะ ถ้ามีหกกับเก้าก็ต้องกลับหัวไปอีกค่ะ เก้า สาม ห้า นะคะ หก สาม ห้า เก้า สาม สาม หก สาม สาม นะคะ เก้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า นะคะ เจ็ด สาม สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ เลขทูบเราก็ยังอยู่ที่ หนึ่ง แปด สาม นะคะ หนึ่ง แปด สาม เลขทูบ บาง แล้วก็ สาม สาม หนึ่ง ค่ะ แล้วแต่ใครเห็นตัวไหนเนาะ แอดเห็น หนึ่ง แปด สาม อันนี้ก็ สาม สาม หนึ่ง เขาก็เห็นกันเนาะ นี้เป็น สาม เจ็ด เก้า นะคะ ตัว ตัวนอกกรอบ สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ห้า นะคะ เก้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า มาจากตรงนี้ค่ะ แอดแทนค่าให้นะคะ แอดเห็นเลขมันสวยดี แอดก็เลยแทนค่าให้นะคะ เก้าสามศูนย์ โอ้ เก้าสาม เก้าสามศูนย์ เก้าหนึ่งสาม นะคะ เก้าศูนย์สาม หนึ่งจะแทนค่าเป็นศูนย์นะคะ แอดเอาตัวในตารางมาแทนค่านะคะ เจ็ดหนึ่งห้า นะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ห้า ด้วย แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสาม ก็จะมี เจ็ดศูนย์สาม ด้วยค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เผื่อนาง มาตัวแทนค่านะคะ สำหรับสามตัวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตัวกลับหัวแล้วล่ะค่ะ กลับหัวเอาหกกับเก้านะคะ มาดูเลขดับกันเลยนะคะ ดูอันนี้ก่อนละกัน มันจะมาต่ำจริงๆว่าทำไมสูตรแอดได้ต่ำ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 ทั้งสามสูตรเลยนะคะ เผื่อใครจะเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ สูตรเดิมหนึ่งนี่ก็หลุดยาวเลยค่ะ งวดนี้ให้ไปที่หนึ่งสี่นะคะ ตัวเจาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง สี่เจ็ดสอง สี่หนึ่งสี่นะคะ สูตรเดิมสองถือว่าเดินมายาวเลยนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ตัววิ่งลูด หลุดงวดหนึ่งมั่ง แล้วก็เดินยาวมา สามสี่ งวดนี่แหละค่ะ ให้ไปที่สามห้านะคะ สามห้า ตัวเจาะให้ไป สามศูนย์ สามหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็สามห้าค่ะ โอ้ ต่ำทั้งสามสูตรเลยนะคะ แต่มัน มันก็น่ากลัวอยู่ได้ค่ะ แอดกลัวมันไปเลขสูงปุ่นเด้ กลัวมันไม่มาต่ำเหมือนเรา เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงสูตรเด้อ เอาไปพิจารณากันดูเด้อค่ะ มาดูเลขดับค่ะ เลขดับนะคะ เลขดับนี่สวยจังเลยแปดนะคะ เลขดับงวดนี้นะคะ งวดวันพุธที่สิบสองให้ไปที่ดับแปดนะคะ จะ ดับนี้จะดับทุกหลักทุกตำแหน่งนะคะ ถ้าไม่ดับก็คือมาเด่นเลยค่ะ เหมือนงวดสามเนี่ยค่ะ ถ้าดับไม่อยู่ก็คือมาตั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เด้งเลยค่ะ เป็นอย่างนี้หลายงวดค่ะ ถ้าดับไม่อยู่ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ งวดนี้แอดทำได้ดับแปดค่ะ แอดก็ทำให้ดูนะคะ หวยลาวลูกกลมๆไม่มีอะไรดับหรอกค่ะ เลขดับก็ทำดูค่ะ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบนะคะ บางท่านก็เอาเลขดับนี่แหละไปวิ่งลูดนะคะ เผื่อฟุกเนาะ ไปดูหน้าหลักเราต่อ นี่นะคะ ตัวเจาะของงวดที่ผ่านมานะคะ นี่ตัวเจาะของงวดที่ผ่านมา แอดกลัวมากเลยค่ะ กลัวมันมา สองแปด สองเก้า สองศูนย์ นะคะ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ กลัวมันมาพวกนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่างวดก่อนนี้เราก็เจาะแตก เก้าแปด นะคะ ก็ไม่มานะคะ มา สามเก้า เนาะ ไม่มีเราไม่มี สามเก้า นะคะ พองวดนี้มันก็มา เก้าแปด นะคะ งวดนี้ก็มา เก้าแปด เนาะ มางวดนี้แล้วจะมาตัวไหนล่ะตัวของเรานี่แหละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูเด้อ ไปเปรียบเทียบกันดูค่ะ ลูกกลมๆหมุนติ้วติ้ว เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงสูตรค่ะ ส่วนมากรูดจะรอดนะคะ รูดจะรอด สองสามงวดแล้วนะคะ รูดรอด หนึ่ง สอง สองงวดเนาะ หลังจากที่เราหลุดของงวดวันพุธที่ห้านะคะ สองงวด อะไรก็ขอให้แตกสามตัวนี่แหละค่ะ ไฮไลท์มากเลยนะคะ หนึ่งแปดสาม สามสามหนึ่งนั่น เห็นไหมมีหนึ่งสามด้วยนะคะ แตกแค่นี้ วันนี้เพิ่งจะแตกหนึ่งสามไปเองนะคะ ก็ติดไว้หน่อยนะคะ ติดไว้เผื่อได้ค่าปลาทูกันนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ สงสัยเจ้าที่เหนื่อย เจ้าที่ไปไม่ถึงสามตัวค่ะ ไม่ถึงหนึ่งแปดสามสวยอยู่ได้หนึ่งแปดก็ออก ออกบ่อยอยู่นะคะ หนึ่งแปดเนาะ หนึ่งแปดแปดสามอย่างนี้ ต้องตัดเล่นค่ะ สามตัวถูกยาก นอกจากฟุกจริงๆ อยากฟุกอย่างนั้นอีกสักสองสามงวดนะคะ จุดปุ๊บแตกปั๊บหรือจะมาจับคู่กันเองหนึ่งสองสามบ่ หนึ่งสองเราไม่มีเด้ ตัวเจาะ อืม แอดกินมะเขือเทศ แอดหิว มาอัดคลิปให้ทุกคนก่อนค่ะ กลัวทุกคนหลับก่อนนะคะ เอาไปดูกันคืนนี้ เผื่อดูอะไรเพลินๆนะคะ แอดนี่ตามหาเบิ้ลอยู่ค่ะ มันจะไม่เบิ้ลบ่หวยลาว งวดก่อนมันก็เกือบตองเด้ ถ้ามันมาข้างหลังเนาะ เก้าเก้าเก้า บุ้ย ดีนะมันไปข้างหน้าค่ะ เก้าเก้าเก้า แปดสองสี่ อุ้ยฟุกกันมากค่ะ โอ้ ถ้ามาเก้าเก้าเก้า ใครวิ่งเก้าลูดเก้านี่ บู๊สุดยอดเลย แอดอิจฉาเลยแหละ งวดนี้มันก็จะไม่เบิ้ลบ่ วันที่สิบสองนะคะนี่วันที่สิบสองนะคะวันที่สิบสองแล้วก็วิ่งลูดหนึ่งสองนะคะเอ้าเราไม่มีหนึ่งสองเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปพิจารณากันดูเด้อแอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้แตกสามตัวในตารางกันนะคะงวดนี้ใครจะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้หมานๆเด้อ พวกข้างนอกรอบนอกแอดแทนค่าให้สามเจ็ดเก้า เจ็ดสามเก้าเลขบ้านค่ะแถมให้นิดนึงนะคะ ส่วนตัวแอดก็จะไปหาจับเอาเพิ่มละค่ะ ทุกคนก็ลองหาจับเอาดูค่ะชอบตัวไหนนะคะ ลองหยิบจับไป ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ